อัปเดตของสวมใส่ Force Shielder Level 155 มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มที่ส่วนหัว หัวจะเป็น Shadow Titanium เนี่ยผม จะเป็นครับ Critical Damage 20%แล้วก็ off ก็จะเป็น cri cri rate เสื้อครับผมก็จะเป็น Shadow Titanium บวก 15 ครับผม แล้วก็เป็นครับ M10 Critical Rate 3 ช่องก็คือบวก 7 นั่นเอง มือ Shadow Titanium บวก 15 เหมือนกัน เป็นครับ M10 Max Crit Rate 3 ช่องก็คือได้ Max 7 นั่นเอง รองเท้าอันนี้ยังไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ใส่ออสเมียมตัวเดิมก่อนครับผม เป็นออสเมียม เป็นครับ M10 เช่นกัน แล้วก็ยัดไป2 Def ครับ ยังไม่ได้ตีขึ้นบวก 15 เพราะว่าจะเปลี่ยนรองเท้านั่นเอง ดาบอาวุธครับผมไรแคนบวก 15 ครับ จะเป็น critical บวก 24 All Attack Up 14 ครับผม ยัด off เป็น critical damage บวก 10 นั่นเองครับผม Extreme อยู่4คริสตัลก็จะเป็นคาร์บคิ24 ครับคาร์บคิ24 off critical damage 10 เป็นรวมทั้งหมด 34 หน่วยนั่นเองครับผม จะเป็น Extreme 4 เช่นกัน หูมังกรครับ ใส่ Def ครับ หูมังกรใส่ Def ทั้งสองข้างเลย Helios Bracelet ครับผมก็คิรวม 12 นะครับ เอาคิรวม 12 ทั้งสองข้าง คิรวม 12 คิรวม 12 All Attack Up อะไรก็ได้สร้อย Resistance ครับผมบวก 3 แหวนก็จะมี Killian Ring Tyrant Ring ครับผม Critical Ring แล้วก็ Ring of Luck อ่ะเซียนาจะตายแล้วจบเซียนาตอนเท่าไหร่ จบเซียนาประมาณ 30 นาทีนะครับ ใช้เวลา 30 นาทีในการจบเซียนาอ่ะเรามาดูกันต่อครับ เรามาดูกันต่อครับ แหวนดูไปแล้วใช่ไหมครับผม ไปดู charm ครับ charm บวก 8 ครับ รถก็จะเป็นบวก15ครับผม ตีไป3 Extreme ครับ ยังไม่ได้ขึ้น 4 นะ เอฟเฟกเขียวบวก4เอฟเฟกขาวบวก4ครับ เอฟเฟกแดงบวก4เอฟเฟกฟ้าบวก4ครับคุม Fighter Material ครับ เข็มขัดแดงบวก8 Chaos บวก7แล้วก็ Guardian บวก7ครับ costume ก็ 3 ช่องใส่3 Attack นั่นเอง ส่วนอื่นๆไม่มีไม่ได้ใส่อะไรเลยรวมๆแล้วเลขตอนนี้ผมอยู่ 422,000 ครับผม ไปดูที่ rune กันต่อนะครับ rune จะ rune มี attack rate def rate ครับดูดเลือดดูด mana max ดูดเลือด max ดูด mana Strength Int Dex Critical damage ครับผม Sword Amp Def ครับ แล้วจะมี PVE Critical Rate ครับผม Attack PVE Final Damage Up ครับผม PVE Final Damage Reduction จบแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องไปถอดชิ้นหนึ่งครับผม ผมจะต้องไปถอดแถวหนึ่งออก เพราะว่าผมจะต้องไปเอา max cri มาใส่ เมื่อกี้ไปค้นตลาดมาแล้วครับผม ผมก็ดึง max ดูดออกนะครับ max ดูด SP ไปใส่ max rate ครับ ไอ้ critical rate up นี่คือ max rate นะ รู้สึกว่าตัวหนังสือมันจะหายไปคำว่า max ข้างบนนั่นเอง โอ้ชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ย ความหมายเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน ซึ่ง max rate ตัวนี้อัพได้ถึงสุด 3 นะครับ อัพไป 3 เท่ากับว่าผมจะมี max rate อยู่ที่ 72 ตอนนี้มีอยู่แค่ 70 ครับ ถ้ามีสร้อยอีกสร้อยไข่งูมาก็จาก 72 ใช่ไหม72 ก็จะเป็น 74 อีก 1 เดี๋ยวค่อยไปหากับสัตว์เลี้ยงเอาแล้วกัน ก็จะได้กลายเป็น 75 เพราะว่าผมตั้งไว้ในใจว่าผมจะทำ max rate ตัวนี้ให้อยู่ 75 นั่นเอง stat นะผม Strength 716ครับผมบวก 17 Int 255บวก 17ครับผม Dex 166บวก 34เขียวบวกจากด้านหลังครับผมมาจาก rune แล้วก็มาจากหนังสือด้วยนะครับ มาดูหนังสือกันต่อ ซึ่งหนังสือสมุดคอลเลกชันแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมอ่ะไปดูรายการความสำเร็จ โดยส่วนใหญ่แล้วตัวนี้ผมจะเน้นเป็น PVE เห็นไหมครับ เพราะว่าค่า PVE นั้นจะช่วยทำให้เราจัดการพวกมอนไวขึ้น เช่นไอ้พวกลงดันหรือตีตามด่านหรือตีตามอะไรพวกนี้ผมจะเป็นตีมอนนั่นเอง PVE ตีมอน PVP ตีคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้งครับ ไม่น่าจะมีอะไรมาก วันนี้ขอบคุณมากที่มาดูกันนี้ครับ มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวไปดูในไลฟ์เอานะจ๊ะ ใครชอบใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยล่ะ Very good well well.